ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับพี่
ก็ search ว่าเอ่อร้านเสริมสวยใกล้ฉันเขาก็แนะนำมาที่นี่แหละ
เหรอ
ค่ะ
มันแล้วมันใกล้แล้วมันใกล้ตัวเองไหมพี่
ใกล้ฉันไหมมันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ
กี่กิโล
<laughs> ก็ครึ่งชั่วโมงนะโดนหลอก
ครึ่งชั่วโมง เหรอแล้ว แล้วเห็นช่างใหญ่ช่องทางไหนพี่
เอ่อเฟซบุ๊กค่ะ
เหรอแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งตัวเองจะมานั่งให้ช่างใหญ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube
เฟซบุ๊ก ก็คิดอยู่คิดมาหลายเดือนแล้วแหละเนี่ยเพิ่งมีเวลาว่างใช่ค่ะ
เหรอเล็งมา เหรอ อ๋อแล้วปกติออกต่างจังหวัดตลอด
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมประเทศไทยได้คนใหม่ได้ได้ยกใหม่แล้ว
ไม่ออกความคิดเห็นได้ไหม <chuckles>
ไม่ออกก็เห็นเลยอะ <laughs> แถวรังสิตไม่มีร้านเสริมสวยบาร์เบอร์เลยไงครับ
มีค่ะ
ถ้าไปตัดแล้วมันต่างกับช่างใหญ่ยังไงมั่ง
ก็ต่างกัน
ต่างยังไง
ก็ได้อีกทรงหนึ่งซึ่งทรงนี้ไม่เคยตัด
เหรอ
ส่วนใหญ่ก็ตัดซอยก็คือซอยไปเลยหรือดัดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ได้อีกแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวต้องต้องกลับไปดูอะ
เหรอ
<chuckles> เมื่อหลังตัดแล้วเป็นยังไง
ทรงทรงอะไรพี่แล้วที่เราที่เราตัดที่เราตัดก็คือทรงอะไร
ไม่รู้ทรงอะไรพี่ไม่รู้จักทรงไม่มีชื่อทรงเลย
ทรงชื่อทรงทวิกกี้ ชื่อทรงทวิกกี้พี่
ทวิกกี้ก็เพิ่งรู้จักเนี่ย <chuckles>
เอานี่แหละพี่ นี่แหละทรงทวิกกี้นี่โด่งดังนะพี่
อ่าทวิกกี้
เพราะว่าผู้ใหญ่เขาตัดกันเยอะ
อืมอืมอืม
นะครับคุณหญิงคุณนายก็ตัดทรงนี้กันเยอะพี่
<chuckles> ยังไม่ถึงคุณหญิงคุณนาย
นั่นแหละ อันนี้อันนี้
ค่ะ
นะครับ
ได้นะ
ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อยากจะดูคลิปเต็มไปดูใน YouTube นะกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะถ้า ถ้าเป็น Facebook อ่ะช่างอยากจะตัดนะครับไม่เกินคลิปละ สิบนาทีนะอยู่ประมาณเก้านาที คลิปวิดีโออาจจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้านะถ้ามันยาวก็จะ เลื่อนไปเรื่อยบางท่านก็บ่นนะว่าทำไมช่างใหญ่ให้ตัดให้ให้ดูน้อยจังดูไม่รู้เรื่องไม่จบสักที Facebook มันให้ผมอัปโหลดขึ้นได้แค่
ใช่ไม่ยาว
เจ็ดนาทีมั่งคลิปนึงบางทีก็สิบนาทีนะเลื่อนดูเลื่อนย้อนหลังดูบอกบอกบอกช่วยช่างใหญ่ดีว่าให้เลื่อนยังไงพี่
เลื่อนยังไงเลื่อนเป็นทีละค่ะทีละทีละ
ก็เลื่อนถอยหลัง
อี พี อีพี
ใช่
ไป มันก็จะจบค่ะ
ง่ายๆนะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้